เออมีคนบอกของ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำเครดิตเนาะ ค่ะ คือการที่เราคัดลอกลิงก์นั่นเองเนาะ
บอกว่าพวกเนี้ย
ค่ะ
ภาษาโดนเขาหลอก
อันนี้เราก็ จะสอนเนาะ
เออ บอกว่าเดี๋ยวนี้คุ้มครองผู้บริโภคแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เอาละเอาเปรียบ สาคนจน
อันนี้เราขาดเครดิตใช่ไหม พอทีนี้เราก็ต้องไปฉบับสมบูรณ์ที่เราไปคัดลอกเขามา PPAP ที่เขาเต้นเนาะนี่ไง ค่ะพอได้อย่างนี้ คุณจะกดตรงนี้ลูกศรไปชี้ทางขวาหรือว่าข้างล่างตรงนี้ก็ได้ กดข้างล่างนี่ดีกว่านะ ก็กดไปเนาะ กดคัดลอกลิงก์ มันก็จะเขียนว่าคัดลอกแล้วเนาะ ค่ะทีนี้เราก็เข้า คลิปเก่าเราเลย นี่ ทีนี้นี่มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ กดแก้ไขเนาะ แก้ไขนะคะ ทีนี้นะคะในการวางเนี่ย เรากดค้างเลย มันจะมีคำว่าวางกับเรื่องทั้งหมด กดคำว่าวางนะคะ ค่ะ แล้วก็ เขียนว่าเครดิต ก็อย่างนี้เนาะ ค่ะ หรือว่าใครจะทำอีกแบบก็ได้เนาะ แต่เราก็จะทำแบบนี้แล้วก็เว้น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  ค่ะ อันนี้อย่างง่ายดายมากนะคะ ค่ะ ถ้าส่วนเราก็กดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างนี้ก็จะได้อย่างนี้เนาะ เข้าปุ๊บมันก็จะมี แต่เราต้องเข้าใหม่นะคะ มันจะตอนแรกมันก็ไม่มีเนาะ ค่ะ ก็ลองเข้าใหม่เนาะ นี่ เจอแล้วเครดิตพอเรากดไป นี่ เป็นแพรพบเห็นเนาะ นี่ ถ้าเรา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Dark New Guy ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้จบลงด้วยคลิปง่ายๆ สั้นๆ ถูกใจวัยรุ่น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแก